สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Mitsubishi X-Pander ยังไม่มีป้ายคันนี้นะครับผมคันนี้เป็นรถจากศูนย์นะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม คันนี้เซลล์ได้เอามาทำการติดตั้งไฟหน้าให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ติดตั้งเป็น projector Bi-vox 3.1 Blue Lens นะครับพร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED BM Style ตัวนี้มาพร้อมบัตร Quick Start 45 วัตต์นะครับผมพร้อมด้วย Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าเป็นยังไงไฟ on ครับ เปิดไฟ on เสียบ Audi นะครับขวาซ้ายขวาขวาเหมือนเดิม ไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับวงแหวนจะขึ้น daylight จะ dim แสงลงนะครับผมนี่ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ สูงครับ นี่ครับผมลูกแก้วจะเป็นไซ xenon นะครับยกสูงต่ำได้ในตัวเดี๋ยวมาดูแสงหน้ารถกันนะครับ ไฟสูงครับ โอเคเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ชัดเจนครับผมความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับผม ขอบคุณครับ